สวัสดีค่ะ สวัสดีวันลาพักผ่อนอีกแล้วนะจ๊ะ วันนี้งานรอเพียบเลย ก็ เอ่อ เดี๋ยวเราจะมีงานแต่งของหลานในวันที่วันเสาร์นะคะ แล้วก็ จะต้องไปช่วยงาน แล้วก็เลยลาพักผ่อนในช่วงนี้ เพราะว่าวันเสาร์ก็จะไม่ว่างไปอีกหนึ่งวันเนี้ยค่ะ แล้วก็งานในร้านก็มี เหลือน้อยนี่เลย เราก็เลย เพียบเลย จัดกระดาษ เตรียมกระดาษแล้ว จัดหน้าร้านเรียบร้อยแล้ว ตอนนี้ก็มีกระดาษ เมื่อคืนทำกระดาษได้นี่เลย เต็มเลย แล้วก็ นี่ ดอกที่วันก่อนนะคะ ตอนนี้ก็มัดไม้พวงหลีดไว้ พวง ตั้งเป้าหมายว่าจะทำให้ได้สักสิบพวง แล้วก็มีดอกที่เราจะต้องอันนี้อีก ดอกที่จะต้อง ปั๊มนะคะ สีเขียว ก็ทยอยทำ นี้น่าจะลืม ถึงเมื่อกี้ว่าทำ ครบแล้ว อ่า หลงหลงลืมลืม นี่เลยงานก็มีทุกวันนะคะ ถ้างานขาด ของขาดในร้านเราก็จะลาแล้วก็ทำเพิ่มนะคะ มาลุ้นให้กำลังใจกันนะ ดอกไม้ก็ยังมีอยู่นะ นี่อย่างสีเขียวเนี่ยไปไหนละ เออ สีเขียวก็สวยนะ สีเขียวนี่ก็สวยๆกันเลย แล้วก็ดอกไม้ในร้านก็เริ่มมีขึ้นข้างบน เมื่อวานที่เริ่มจัดนะคะ นี่เลย จัด อันนี้ก็ จัดด้านบน นี่ แทนรอบๆเวียนหัวไหม <laughs> นี่เลยนี่เลย แล้วก็ ยังมีอันนี้อีก ปั๊มปั๊ม งานปั๊มก็ยังมีอยู่นะ นี่ เดี๋ยววันนี้เราก็จะมีงานปั๊มของ สีเขียวนี่เลย เพื่อนๆที่สนใจก็สอบถามกันเข้ามาได้นะคะ วันนี้นี่เลย ในร้านก็ เริ่มมีของเพิ่มมากขึ้น สำหรับพวงหรีดราคาส่งก็ทักกันเข้ามาได้นะคะ โอ้ ยกไปยกมาเนาะ ก็มาอยู่เป็นเพื่อนกันนะคะ ก็จะเริ่มงานแต่เช้าเลย ช้าไม่ได้ ช้าเวลาก็หมดไวโอ้ย ของต้องมีตลอดเนาะทุกคน แล้วโชคดีวันนี้ก็อะไรลูกก็หยุดไปด้วย เราก็เลยไม่ต้องได้ไปส่งลูกที่โรงเรียน นี่เลยค่ะ ที่สำคัญก็ทำงานเดิมในทุกวัน ธุรกิจร้านค้าพี่ว่าอะไรหรอกเนาะ ทำดอกไม้ก็ทำดอกไม้ทุกวัน อย่างเขาทำหมูปิ้งเขาก็ต้องทำหมูปิ้งทุกวัน เขาทำกับข้าวก็ทำกับข้าวทุกวัน แล้วแต่งาน มันไม่มีอะไรที่จะง่ายหรอกนะคะทุกคน ขายไปก็ต้องทำใหม่ เพราะฉะนั้นก็สู้ๆกันไป เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ ก็ถ้าจะเป็นกำลังใจให้เราก็ฝากกดติดตามกัน แล้วก็มาทักทายเยี่ยมเยียนกัน เพื่อนๆมีอาชีพเสริมอย่างอื่น ก็มาเล่าสู่กันฟังได้นะคะ ของเราก็จะมีแต่งานดอกไม้นี่แหละค่ะที่ ที่ทำอยู่ตลอดเนาะ งานสวนผักสวนอะไรก็ ก็ ก็ทำบ้าง ส่วนใหญ่เป็นคุณยายทำ เราก็ไปชื่นชมแล้วก็ไปเด็ดกิน อ่า แล้วก็งานไข่นะ เลี้ยงไก่ก็เลี้ยง เลี้ยงแต่พอกิน เพราะว่าจะไม่ค่อยมีเวลาเนาะ แต่ก็จะเลี้ยงอยู่นะ ถ้าเรา full time ก็พอจะมีแบ่งเวลาเนาะ แต่ถ้าเราต้องไปทำงาน แปดชั่วโมงเงี้ยค่ะทุกคน เวลานี้มันก็กินไป เดี๋ยวนี้ก็มืดแล้ว มืดเร็ว แป๊บเดียวก็มืดแล้ว วันนี้ก็จะมีพี่มาทำห้องน้ำ เพราะว่าพี่ชายจะสร้างบ้านใหม่ที่ด้านข้างติดบ้านนะคะ เดี๋ยวเราจะเอาที่สำเร็จแล้วมาให้เพื่อนๆรับชมนะคะ เพราะว่าจะเสียงดังคนทำบ้านอยู่ด้านหลังบ้านเนาะ โอเค